เพื่อนกูตัดต่อที่แม่
ไม่มันช็อตเรากำลัง live stream จะ live stream ไม่มีคนดู
ช่างแม่งไม่มีคนรู้ก็สมกับเป็นดีแล้วอ่ะ
เออปิดเสียงมาก
มึงปิดเสียงอะไร
เรียบร้อย เราปิดเสียงสำหรับตัวเราคนเดียวไหม
รู้รู้
อืม
กำลังเข้าเกมรอแป๊บนึงทันเดอร์
ใช่ใช่ Thunderstorm ปะ
War Thunder มั้งไอ้สัส
<laughs>
เพื่อนกูไม่ชอบไม่ชอบ ชอบเครื่องบินจนแม่งดู War Thunder ทุกตอนเพื่อนกูอะ
อืม
ปื้มอะ
อืม
กำลังเข้าเกมเพื่อนใจเย็นอย่ารีบรีบพ่อตาย
อือหือเล่นอะไรกันเหรอ
Lost Saga
โอเคงั้นเราหันไปเล่นเกมของเราละ
ทันเดอร์มึงก็ดูพีทมึงก็เล่น Minecraft ไปก่อนก็ได้กับพี่เต้
ไม่เป็นไรเล่นเกมอื่นก็ได้
มึงก็ live stream สด Lost Saga ก็ได้
ได้ใจ
แน่ใจ
ได้ใจ
เพื่อน แนะนำให้นายเล่น Magic Sword เลยมีซอสซื้อได้ตังเปโซในเกมได้
ได้วะ
ราคาถูกๆก็สี่พันเองเซิร์ฟในเกมนี้ของหาเอ้ยเงินหาง่าย
วันนี้เราเล่นก็แบบยาวๆแล้วก็แบบยาวๆไม่รู้ว่าใครพามาผมแรป แล้วก็แบบยาวๆไม่ต้องมีอะไรก็แค่เล่นยาวๆเอาแล้วจะวนกลับมาทำไมเนี่ย
ยาวยาว
เออฟอร์ดแรปต่อดิ
แล้วมึงจะวนกลับมาทำไมยาวยาวยาวพ่องพ่อง
เออโจโจ นี่แค่รอบแรกผมยังไม่จัดเต็ม
ยาวใหญ่ไม่สำคัญอยู่ที่แรงดัน
แนะนำก่อนเลยนะครับว่าผมชื่อว่าพีท
ยาวใหญ่ไม่สำคัญอยู่ที่ลีลาและท่าทาง
แรงดันและแรงโน้มถ่วงไม่ใช่ แต่ที่แรงดันแล้วก็อะไรสักอย่างไม่ใช่เหรอวะ
ทันเดอร์มึงชื่ออะไร
War Thunder
ชื่ออะไร เออ
เปิดเพลงดีกว่า มั่ว ชื่อนี้เลย
อันนี้มึง add เจอยังชื่ออะไร โอ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชื่ออะไร
โอ้ยเพลงดังเกินไปแล้ว นี่เพลงนี้ฟอร์ด
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง add ไลน์ add ไลน์รับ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 
ฟอร์ดเพลงนี้ดูนะ เฮ้ยฟอร์ดดูในไลฟ์ฟอร์ดดูในไลฟ์เรา
เดี๋ยวมันจะ add มาสิฟ้า
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งไลฟ์ไปให้ดู
รับดิ
ไม่ใช่
มันจะมีขึ้นอยู่อะ
อาฟอร์ดอยู่ในไอ้นี่แหละ
อ่ะ add ไปรอบสอง อ๋อมัน add ไม่ได้มัน add
เลยฟอร์ดอยู่ในทอล์กทอล์ก live stream อยู่ในทอล์กทอล์ก
อืม
มันรับได้ที่ไหนวะเนี่ย
ก็ชื่อแล้วเดี๋ยวแอดไป
เพลงเบามาก ไม่ผมอาจจะเบาตาม <laughs> ไม่ต้องสงสัย นะนะนะ no no เย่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 แต่โหลดเพลงใส่ไว้ในโทรศัพท์ด้วยดีกว่า
พีท
แม่โทรศัพท์เพลงมาหน่อย
พีททำไม stream มึง lag จังวะ
แหลกเหรอ
พีท stream พีท stream สดยังไงวะสอนกูบ้าง
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน ชาร์จด้วยเหรอ
พีทกูขี้เกียจแล้ว
ไม่ต้องชาร์จ จะสอนตอนจบไลฟ์นี้นะ
พีททันเดอร์กูขี้เกียจแล้วทันเดอร์กูออกห้องเลยก็ได้ bye bye bye
จะมา live stream เหรอ
ทันเด อร์ กูขี้เกียจแล้ว
จะ live stream เหรอพอด
เออกูจะ
เอาเลย จบ live stream นี้ก่อน
อืมกูจะ live stream เอ
งั้น
อ
ท่านผู้ชมครับผมขอจบก่อนนะฮะ จะธุระไปสอนเพื่อน <laughs> ไม่ต้องถามว่าทำไมผม live stream ขี้เกียจลงคลิปครับ บ๊ายบาย ค่ะ คลิปนี้อาจจะไร้สาระหน่อยนะครับ ไม่ต้องดูก็ได้ครับ มันอาจจะไร้สาระนะฮะ